สวัสดีครับ พวกเรา IT Hero วันนี้เราจะมาแนะนำฟีเจอร์ Design Idea ที่มีอยู่ใน Microsoft PowerPoint มาให้รู้จักกันครับ ซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้จะช่วยออกแบบสไลด์ให้มีความน่าสนใจ และมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ นี่คือตัวอย่างสไลด์ที่ใช้ฟีเจอร์ Design Idea ในการออกแบบครับ เรามาลองทำตามกันดูครับ สไลด์แบบที่ 1 เราจะใส่เพียงแค่ข้อความไปก่อนนะครับ เมื่อเราใส่ข้อความเสร็จแล้ว เราก็กดที่ปุ่ม Design Idea ครับ ก็จะมีสไลด์มาให้เราเลือกค่อนข้างเยอะเลย เราสามารถเลือกได้ตามความชอบเลยครับ แบบที่ 2 เราจะเพิ่มกราฟเข้าไปในสไลด์นะครับ แบบที่ 3 เราจะเพิ่มรูปภาพเข้าไปนะครับ ครับ นี่คือตัวอย่างสไลด์ที่ใช้ฟีเจอร์ Design Idea ในการออกแบบครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากทุกคนกด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วย IT Hero Official แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ